อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารเทคโนโลยีล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tech Insight Thailand ช่องที่นำเสนอข่าวไอทีรีวิวมือถือ gadget และนวัตกรรมล้ำสมัยอย่างละเอียดครบถ้วน เข้าใจง่ายและทันสมัยที่สุดในประเทศไทย ในวิดีโอนี้เราจะมารีวิว Samsung Galaxy S26 5G รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung ประจำปี 2025 ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สเปค และฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอยเริ่มต้นด้วยตัวเครื่อง Samsung Galaxy S26 5G มาพร้อมหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.8 นิ้วที่ความละเอียด QHD+ และรองรับ Refresh Rate สูงสุด 144 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอลื่นไหลและตอบสนองได้รวดเร็ว เหมาะสำหรับทั้งการเล่นเกมและดูคอนเทนต์วิดีโอ ชิปประมวลผลที่ใช้คือ Snapdragon 8 Gen 4 หรือ Exynos 2500 แล้วแต่ภูมิภาคโดยทั้งสองชิปรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี 3 นาโนเมตรที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานมากขึ้น Galaxy S26 5G มีแรมให้เลือกตั้งแต่ 12 GB ถึง 16 GB และความจุตั้งแต่ 256 GB ถึง 1 TB รองรับ UFS 4.0 ซึ่งทำให้การอ่านเขียนข้อมูลรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปหรือโอนถ่ายไฟล์ขนาดใหญ่ ในด้านกล้องซัมซุงยังคงรักษาความเป็นผู้นำด้วยกล้องหลักความละเอียด 200 MP เซนเซอร์ใหม่ที่พัฒนาให้เก็บรายละเอียดและสีได้สมจริงยิ่งขึ้น มีระบบกันสั่นแบบ Super OIS และ Nightography รุ่นใหม่ที่ทำให้ภาพถ่ายกลางคืนสว่างและคมชัด กล้องซูม telephoto 50 MP รองรับการซูมแบบ Optical 5x และแบบดิจิตอลสูงสุด 100x พร้อม AI Zoom ที่ลดความเบลอของภาพเวลาซูมสุด กล้อง Ultra Wide 12 MP ครอบคลุมมุมกว้างอย่างเต็มประสิทธิภาพ และกล้องหน้า 12 MP ที่รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 fps เหมาะสำหรับสายเซลฟี่และครีเอเตอร์ Samsung Galaxy S26 5G ยังเพิ่มฟีเจอร์ด้าน AI เข้ามามากขึ้น เช่น AI Photo Remaster ที่สามารถปรับภาพถ่ายเก่าให้คมชัดและสดใสขึ้น AI Battery Optimizer ที่เรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานเพื่อจัดสรรพลังงานได้อย่างชาญฉลาด และฟีเจอร์แปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่รองรับมากกว่า 20 ภาษารวมถึงภาษาไทยทำให้การสื่อสารข้ามภาษาง่ายดายยิ่งขึ้น ในส่วนของแบตเตอรี่ Galaxy S26 5G มาพร้อมความจุ 5,100 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับการชาร์จไว 65W ผ่านสายและชาร์จไร้สายที่ 25W นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จย้อนกลับหรือ Wireless Power Share ซึ่งสามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ เช่น Galaxy Buds หรือ Smartwatch ได้ ระบบปฏิบัติการ One UI 7 ที่พัฒนาบน Android 15 มีการปรับอินเทอร์เฟซให้เรียบง่าย ใช้งานสะดวกและรวดเร็วพร้อมทั้งเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่ใช้ประโยชน์จาก AI เช่นการจัดกลุ่มแอปตามการใช้งานอัตโนมัติ การสรุปบทความด้วย AI Note Summary และการปรับธีม UI ตามอารมณ์ของผู้ใช้งาน ในด้านการเชื่อมต่อ Galaxy S26 5G รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual SIM พร้อม Wi-Fi 7 ที่เร็วกว่าเดิมรองรับ Bluetooth 5.4 และมีพอร์ต USB-C เวอร์ชันล่าสุดที่รองรับการส่งข้อมูลความเร็วสูง เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานกับอุปกรณ์เสริมระดับมืออาชีพ ตัวเครื่องยังคงกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 และวัสดุครอบเครื่องทำจาก Armor Aluminum 3.0 พร้อม Gorilla Glass Victus 3 ทำให้ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานต่อการตกกระแทกมากขึ้นพร้อมดีไซน์ที่บางลงและขอบจอโค้งน้อยลงตามคำเรียกร้องของผู้ใช้หลายคน สรุปแล้ว Samsung Galaxy S26 5G เป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่รวมเอานวัตกรรมล่าสุดมาพัฒนาให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านกล้องจอภาพประสิทธิภาพ AI และการออกแบบหากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องที่สุดของปี 2025 รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Tech Insight Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวและข่าวสารเทคโนโลยีอัปเดตใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ